ไป เดี๋ยว สับหน่อไม้ครับผมพาพี่น้องมาสับหน่อไม้ครับ พี่เอามีหนออีหลี มีหนออีหลีด้วยอ่ะ
ที่ดีเหรอเนาะจ้องไปขายอยู่
<laughs> เมื่อนั้นคือว่าเอาไปสองกระตา
นี่เด้ออีกสองอันช่าง
อุ้ยเบิ่งเนี่ย พี่น้อง ต้องเอาอุ้ยหมด ต้องเอาไอ้ พ่นน่ะ นอนั่งดิน ขาว
ไม่สิ
อันนี้ต้นพะยุงบ่นี่ ต้นพะยุงอยู่วัดเพิ่นใหญ่ออกมาบ่หรือมันเกิดเอง เกิดเองบ่ครับ อุ้ยเหลือเบิ่งเนี่ย
ต้นอันนี้ก็บ่ถมเนาะ
หน่อไม้ครับ เบิ่งแน่พุ่นน่ะ มันเหี่ยวจนว่าเป็นลำแล้วพุ่น <laughs> ใส่ อ๋อ
สองนอน ไอเด้นอนหนึ่ง ของที่สาม เจ้าว่าเห็น ขุดลงไปขนาด
กินบ่ได้ดอกว่าติ เดี๋ยวเบิ่งแน่พี่น้อง อาปลูกจักปีแล้วนี่
ปีประมาณ6-7 ปีแล้วสิ
จากตามาก็เห็นโลด
ไกลใจสิ หลายปีแล้ว
ฮะ
เสา2 เมตร 50นำเลยบ่ต้องพุ่นมันบ่ได้ฝังเลย
ก็แล้วแต่เบิ่งพี่ใหญ่พิจารณาเอาโลด
เขาจะแตกต้น
เออไปเบิ่งอันร้านเขาเจ้าติล่ะ
มีแต่3 เมตร 50
มีแต่เท่าใดก็
มีแต่3 เมตร 50เนี่ยสองสามนอผิด
หาหน่อไม้ครับ
ลกที่ได้ค่ะ
ดกอยู่ดิ แสดงว่า บ้าน ย่านี่บ่อึดหน่อไม้กินตัวนี้แหม เมื่อวานหายาให้อารวันฉีด ได้สี่ได้ถึงสี่คนเลยเพิ่นบอกให้ฟังบ่
ได้ยัง
ถ่าจั่งใดก็บ่ได้ฉีดว่าซั่น
ได้ขีดว่าน้องบอยด้วยกันนะ อันนี้มันอยู่นะ
ที่แร กบ่บอกเพิ่นเด้ อันย่านเพิ่นย่าน บ่ไปฉีดอัน
ของเปิดได้ฉีดอันใดแอตตา
ก็แอตตานั่นล่ะ
ของอ่านมัน
ที่แรกเพิ่นว่าเพิ่นย่านเนาะก็ซั่นไปฉีดพร้อมกัน
ของอ่านที่น้องแหวก ได้แต่ที่น้องแหวก โอ้ช่างนี่เป็นไผดินมันนั่นแหละ
ไถทับ
ไปเบิ่งฟังทาง
แต่ว่ามันมีหน่อทั้งในอยู่แต่มันเป็นตาเอายาก
เปิดเหล้าตัว
ตาดีได้ตาร้ายเสียครับ เนี่ย บักลาย <laughs> กูขี้คร้านต้มพะนะ ดินคือบ่สะนี่
โอ้ยหันละว่าหันหาผุดไปเอา
มันเหี่ยว มีหนอนั่งดินครับแต่ว่ามันเป็น หนอคือมันติงมันนี่โอ้ติง หนอหวกครับมันเลยหนอบ่ใหญ่แต่ว่ามันก็งามครับ หน่อไม่ใหญ่แต่อร่อย หน่อหน่อยไหมน้องมันโอ้ฝุ่นเหี่ยวมันเหี่ยว ทางนี้ผสมบูรณ์สั้นทางนั้น หมดจังไดมาหลายกระดอก โอ้ย โอ้ คุณ ทางในประมาณ เห็นบ่ หมดหลายครับหมดหลายหลาย
เมนูหน่อไม้มันมาจ้า
มือแรงก็สิแกงหน่อไม้เลี้ยงลูกน้องทางนี้หมดเหรอ พี่หยางไหนมากินหน่อไม้ มีผู้แพ้ผู้ชนะไปเดี๋ยวนี้ ฮะ <laughs> นี่บ่อากอกน้ำ อ๋อ เอา หมด เอา ทางผีบ่มีเนาะ โอเค ป้าดวันนี้ได้เมนูแล้วครับเอามา มื้อนี้ได้เมนูแล้วครับ โอ้มีน้ำ ป้าดพี่น้องน้ำแม่มาสีงามแท้ <laughs> น้ำคือสีงาม <laughs> อ๋อ
ชาไทย
น้ำนมครับผม ผู้ใดอยากอาบน้ำแร่แช่น้ำนมต้องมาพันสลา น้ำน้องใหญ่นี่บ่เนี่ย เอาหมูยาใส่น้ำหยังสั่น
น้ำน้องนี่ล่ะ
อ๋อ
น้ำเขาเอิ้นโซลาร์เซลล์
ผู้จะมาจ่อยกูชาวบ้านเขาจ่อยผู้ใดก็ตายหมดแล้วว่า
เย็บนะ
เดี๋ยวไปหอม เอาเสียมไปพ่วนหันบานนี่ ต้องผู้ใดชนะวังหันไผชนะ แพ้นเตะ
ไม่ค่อยเหลืออันนึงนางแร่มาตั้งแต่พูดมาขุดอยู่พี่
พ่วน เอาไป
มือสั่นออก
เอารอบสองบานนี่ ค่าเมดเตะ
เอาอีกกองอยู่หันอัน
นี่เด้กองอยู่หันอีกแถวหนึ่งได้น่ะ
กองอยู่หันอีกอันดี
อีกแถวหนึ่งอยู่
ได้ต้นไม้คุณแม่ได้ต้นไม้น่ะมีบ่
บดแล้วเด้ บ่มีแล้ว
ติ
ชีวิตเอา
เอากระสันปลูกซอยกันสัน
เดี๋ยวอยู่กลางนั่นเด้
ปลูกเมดแล้วก็คือเมดใส่ละน้องมันมาพี่
อุ้ยบอกบ่ไหวแล้ว
อันนี้คันกินบ่เมดก็ต้องเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ถุงไว้ครับ
พี่เอามาอ้างเอามาอ้าง
เอามาอ้าง
เอามาอ้างเอามาอ้าง ตัวอาจจะไม่ไร
ผมว่ามันบนมีหนอ
เอาแม่ย่างเอา อีกหน่อหนึ่ง
ไปก้น น้องทัดไปก้นเอาทีละ ก้นกับแม่รัดไป
ไปก้นคาเฮียนยาไปก็ไปเฮียนใดก็
แม่รัด ไปก้นเอาเนี่ย
ไปก้นคาน้องยาไป
เขาไปหน้าเราหรอกกัน ไปเอาแตะยุหันนะกัน
ไปเอาแต่อยู่หันมากก็ได้ดอก
มันมาพ่อคนใดจัง
โอเคครับ ได้มือ
ผู้ใดสิไปก้นน่ะ
แม่รัดรัดกับทัดไป แม่ร้อง แม่ร้องไปก้นเอาคาน้ำแม่เนี่ย
ไปเลย
ไปเอาเสียมนี่ไปเอา
เจ้าเขาบอกยังบอกว่า
นั่นเอาเสียมนั่นไปน้ำน้องทัดไป พี่น้องครับได้หน่อไม้ครับเห็นบ่ครับใส่เวลาประมาณ20นาทีเห็นบ่ หน่อไม้สวน แม่น้องโมดสวนน้องโมดนะครับ เดี๋ยวสิแกงสู่กินมื้อแลง กินพันไล่สดนี่แหละ